พามาชมบักส้มโอจ้า ส้มโออยู่สวนบ้านยาย พุ้นน่ะ โลนเต็มพื้นพี่น้อง สะออนนำบ่พี่น้อง บักวิโอ ส้มโอนี่ ส้มโอสวยๆ จ้า โอ้ย สะออนดกคักดกแน่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ลูกบักใหญ่ ส้มโองามงาม มีอยู่ต้นเดียว แต่ว่าลูกดกดกพี่น้อง ดกคักดกแน่ มีอยู่ต้นเดียว แต่ว่าดกดกพี่น้องเอ้ย สะออนนำบ่จ้า สะออนบักส้มโอนำยายนางแฟนเพจบ่จ้า โอ้ย บ่แม่น เว้าชื่อช่องเจ้าของผิด ยายนางพาเพลิน อันนี้ช่องแม่นางพาเพลินเด้อจ้า พามาชมบักส้มโอ โอ้ย สับสนและวุ่นวาย พูดไป <laughs> ผู้เฒ่าเนาะจ้า ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าทำคลิป นี่ละจ้า แม่นางพามาชม แม่นางพาเพลินพามาชมบักส้มโอจ้า บักส้มโอสวยๆ สะออนนำบ่จ้า ดกคักดกแน่ เต็มต้นอยู่ พองโลนกับปานนั้นพุ้นนะพี่น้อง โลนเต็มพื้น ปูน ทางนี้ก็พอทางนี้ ทางนี้ก็พอทางนี้ หน่วยเหลืองๆ น่ะมันสิได้เอาลงอยู่ แต่ว่ามันเป็นหยังมันคือโลนบุนี่พี่น้อง มันโลน ทางนั้นก็แม่นสาปลา ทางนั้นก็แม่นสาปลา มีสาปลา มีป่ากล้วย มีป่าไผ่ อยู่ที่สวนบ้านยายค่ะ บ้านยายของแม่นางพาเพลิน อันนี้คือสวนบ้านคุณยาย ว่าสิมาหาหน่อไม้ แต่ว่าพามาชมบักส้มโอก่อน สิเก็บหน่อไม้ไปต้ม จะมาเก็บหน่อไม้ไปไว้ถ้าต้มกินกับอันนั้น แต่ว่าพามาชมต้นส้มโอก่อนจ้า ถ่ายเองขาตั้งกล้องก็ไม่มี original บ่ค่ะ ถ่ายเองคุยเองพูดเอง พานำมาดูบักส้มโอ ส้มโองามงามส้มโอสวยสวย สิไปพากินจักหน่วยอยู่มื้อแลงเนี่ย แก่เต็มที่แล้วล่ะ มีงานนี่มีงานนี่เขียวอยู่นี่มางานนี่บ้านได้แก่ อันนี้บ้านได้แก่น้ำมูนี่ แต่ว่าหน่วยนี่แก่ละ ลูกนี่บ้านได้แก่เนี่ย ทั้งผีกับพ่อทั้งผีพี่น้องเอ้ยหลายคักตั้งนี้ก็ได้ นะ แต่สะอ่อนให้ ใครอยากบักส้มโอก็มาทั้งปีเด้อ ทักมาหาแม่นางพาเพลินเด้อจ้า จะเอาไปฝาก ปุ่นนะเต็มต้นอยู่จ้า ทักมาหาแม่นางแม่นางจะเอาไปฝาก ส้มโอจ้าส้มโอ ส้มโอพันธุ์ทองดี ส้มโอพันธุ์ทองดี แต่ปีนี้มันเป็นอะไรก็ไม่รู้รสชาติไม่อร่อยดีเลย แต่ก็พอกินได้ พอกินได้พอกินพออยาก อ้าว คลิปนี้ก็สมหวนสมควรแล้วพี่น้อง แม่นางพาเพลินขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ พามาเบิ่งหมักส้มโอ กลับกล่องกลับไปกลับมาอยู่เอ้า